สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ อุปกรณ์พร้อมกุ๊กไก่ออกมาหาผักเพื่อไปทำเมนูที่เขาฮิตกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะ ซุปผักลาวนะคะ ก็จะดัดแปลงเอาจากผักที่หาได้เนาะ และหนึ่งในผักที่กุ๊กไก่นึกถึงนะคะ ก็คือผักรากกระต่าย ผักป่าแสนอร่อย เพราะว่าผักป่าตัวนี้มันทำให้นึกถึงพวกผักกระเฉดผักชะอมเนาะ แต่กอมันไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเขาเพิ่งตัดหญ้า กอนี้สวยเชียว แต่ว่ามันก็เพิ่งงอกมาเหมือนกันนะเนี่ย อึ๊บ อึ๊บ โอ้ย ได้มาเท่านี้ ตอนแรกไม่คิดจะทำนะเนี่ย เมนูเนี้ย พอดีมีแฟนคลับแนะนำมา แล้วพอดีวันเนี้ยอากาศมันดีนะคะ คือฝนไม่ตก อากาศดีทุกคนดูเถอะ ไม่มีแดดนะวันนี้ แต่คือฝนมันไม่ตกนะคะ ก็เลยออกมาเก็บผักซะหน่อย เดินเข้ามาอีกหน่อยนะคะ ตรงนี้ก็มีผักป่าเยอะเหมือนกัน แล้วก็มีผักกาดตัวนี้นะคะ รสชาติมันขมขม แต่ขมไม่จัดเหมือนฟันสิงโตนะ ได้ผักป่ามาแล้วนะคะทุกคน คราวนี้ก็ไปสวนผักกัน ไปเก็บผักกาดที่สวนผักด้วย ขอบคุณค่ะ มาถึงแล้วนะคะ สวนผัก เดี๋ยวเราจะมาตัดผักกาดหินของเรากัน ใช้มือนี่แหละ อุ้ย มันกรอบซะเหลือเกิน ได้มาแล้วนะคะกำหนึ่งพอแล้ว ไปกลับบ้านล้างผักทุกอย่างแล้วก็มาเริ่มทำเมนูนี้กันเลย กลับมาถึงบ้านนะคะ ล้างผักเตรียมผักเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พี่มิกกำลังทำความสะอาดถั่วลิสงให้อยู่นะ ที่บ้านเรามีถั่วลิสงปรุงรสเนาะที่ไว้กินเป็นกับแกล้มอะ แต่ว่ากุ๊กไก่ว่ามันไม่น่าจะหอมเท่ากับถั่วลิสงที่เราเอามาคั่วเองเนาะ ก็อันนี้เป็นแบบอบแห้งธรรมดานะคะ เป็นถั่วลิสงแห้ง
Se tu la aprivi sopra ci va tutto lo sporco così.
ไม่ นี่ไง
Eh.
มันว่านูนอะ มันขี้บ่นจังวะ ไม่ให้มีอะไรหล่นไปซะหน่อย นี่นะคะ ถั่วลิสงที่ตอนแรกคิดว่าจะใช้
Queste sono più buone da mangiare.
พี่มิกรีบบอกทันทีเลยนะ ฉันไม่กินนะเมนูนี้มีถั่วลิสง อุ้ยเยอะว่ะ ชิมหน่อยเถอะ เขาบอกเดี๋ยวชิมช้อนหนึ่ง กินไหม
Eh.
กินต้องกินต้องชิมด้วย นี่มีแบบกินเล่นเนาะ มันก็คลุกเกลือมา เป็นแบบอบเกลือเนาะ
Queste sono salate poi.
ใช่
Queste sono buone da mangiare.
แบบนี้เดี๋ยวเอาไปคั่วหอมมากกว่า มาดูผักกัน ผักรากกระต่าย จะใช้แบบสดนะคะ อันนี้จะไม่ลวก เพราะลวกแล้วกลิ่นหอมเนี่ยมันจะหายไป ขยำขยำเดี๋ยวมันก็นิ่มเอง แล้วก็อันนี้ผักกาดหินจากสวน แล้วนี้ผักป่า เป็นผักกาดป่า รสชาติขมนิดๆ เอาปะ เอาปะ
Una.
เรียกสิ โอ้
Mai.
โอ้
No, mai, mai, mai. Guarda, tu le ribatto.
โอ้ น่ารักมากเมีย
Mai.
น่ารักมากเลยนิสัยดีด้วย
<laughs> Sai mai di.
ดีมาก ก่อนจะมาคั่วถั่ว เดี๋ยวจะมาคั่วงาขาวก่อนนะคะ ส่วนผสมเขาก็ค่อนข้างเดายากนะสำหรับกุ๊กไก่ ที่ตัดสินใจทำนะ เพราะว่าแฟนคลับแนะนำมาด้วย แล้วก็เดารสชาติมันยาก คือเห็นใน YouTube มาสักพักหนึ่งแล้วเนาะ ก็คิดว่ามันไม่อยากกินอ่ะ มันมีแต่ผักล้วนๆอ่ะ แต่มานั่งคิดๆแล้วเฮ้ยมันเป็นรสชาติที่แปลกมาก มีงาขาว มีขิง ซึ่งเราเดารสชาติไม่ถูกอะระหว่างพวกงาขาวขิงปลาร้าแล้วก็ถั่วลิสงป่นเข้าด้วยกันอะก็เลยตัดสินใจทำนะคะ นี่ก็คั่วถั่วน้ำเดือดพอดีเลย เดี๋ยวลวกผักก่อนนะคะ และนี่คือเห็ดผึ้งหวานอบแห้งนะคะ ใส่ไปทั้งแห้งๆแบบนี้เลยนะ ไม่แช่น้ำนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันโดนความชื้นจากผักต้ม เดี๋ยวเราปรุงรสมันก็จะนิ่มลง ถ้าเราไปแช่น้ำแล้วเอามาทำเนี่ย ความหอมมันจะน้อยลง นี่ใส่ผักลงไปเลย เดี๋ยวเจอเครื่องปรุงก็นิ่ม มันไม่เหนียวมันเห็ดหอมนะคะ ปล่อยเอาไว้แบบนี้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรามาคั่วพริกหอมกระเทียมกันก่อน คราวนี้ก็มาคั่วพริกหอมกระเทียมแล้วก็ขิงนะคะ คั่วไปด้วยตำไปด้วยเว้ยอย่าระเบิด พริกเอ้ยไม่ใช่พริกถั่วลิสงอันนี้ไม่ใช่ถั่วลิสงที่คั่วไว้เมื่อกี้นะคะ เก็บขนนี่ก่อนอย่าระเบิดนะเฟย ถั่วลิสงที่คั่วเมื่อกี้ หยิบมากินไงหยิบมาเคี้ยวเล่นแล้วเฮ้ยมันเหม็นหืนอ่ะเลยทิ้งไปเลยนะคะ ไม่เป็นไรอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันอันนี้หอมหวานมันอร่อยมากกว่า ถึงแม้จะไม่ได้คั่วแต่ก็มันอบมาเนาะโอเคใช้ได้ ได้แล้วล่ะปิดแก๊ส
ใครโจทย์
ไม่ได้ ร้อนตัวทำไมแล้วไป นี่ตัดออกอากาศซะเลยว่าจะตัดออก ตัดออกอากาศ พี่มิกนะเวลาเมียทำกับข้าวนะป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้แหละ ชอบเป็นจอมจูน ชอบเป็นผู้จัดการ เครื่องปรุงก็พร้อมหมดแล้วนะคะมา ต้องเปลี่ยนชามนะคะเดี๋ยวมันจะคนลำบาก ใส่ผักอันนี้ลงไปมีผักอันนี้ที่ไม่ลวก เพราะว่าถ้าลวกแล้วอ่ะรสชาติมันจะ เปลี่ยนเลย ความหอมมันจะหายไปเลยนะ เครื่องแกง แล้วก็พริกป่นหน่อยนึงเพราะในสูตรเขามีพริกแห้งด้วยนะ พริกป่นอันนี้ก็ทำเองนะคะเป็นพริกขี้หนูจากสวนของเรา แล้วก็น้ำปลาร้า สักหน่อยสักหน่อย แล้วก็ผงนัวขาดไม่ได้ ผงชูรสนั่นเอง แล้วในสูตรเขาบอกมีน้ำปลาหน่อยนึง ขอใส่หน่อยนึงก็แล้วกันหน่อยเดียว ติ้วพอแล้วก็คลุก มันไม่มีมะนาวเนาะในสูตร ไม่เห็นว่าเขาจะใส่มะนาว บอกให้ขยำเดี๋ยวขอขยำจนผักอันนี้มันสลดสักหน่อยเนาะผักสดเนี่ย ในสูตรเห็นเขาบอกต้องใช้ผักลวกทั้งหมดเนาะ เห็ดก็ไม่ลวกนะคะเห็ดก็อบแห้งมาเลย นิ่มอ่ะทุกคน เนี่ยเริ่มนิ่มแล้วเห็นไหม คือเอาไปลวกนะคะ มันจะแบบ ไม่สู้ฟันอร่อยน้อยหน่อย และความหอมก็จะ ละลายไปกับน้ำ แล้วก็ถั่วลิสงป่น กุ๊กไก่ก็เป็นคนไม่ชอบถั่วลิสงป่นในอาหารนะ แต่ว่าในเมื่อ สูตรเขามาจากประเทศลาวเนาะแล้วก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนไม่เคยลองอะไรรสชาติแบบเนี้ยที่มัน mix กันแปลกๆแบบนี้เนาะ ก็เลยจะใส่นะคะ ไม่ชอบแต่ว่ากินได้แล้วก็งาขาวคั่ว กุ๊กไก่ไม่ชอบผัดไทย อยู่แล้วและยิ่งใส่ถั่วก็จะไม่ชอบและไม่อยากกิน ก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณนะคะไม่กินเลย ก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณผัดไทยสองอย่างนี้คือไม่ชอบมากๆเพราะว่า ไม่ถูกปาก แล้วก็มีถั่วด้วยยิ่งไม่ชอบเลย จะเทใส่ชามแล้วอ่ะทุกคนเกือบลืมข้าวคั่วนะคะ นี่ ที่รัก
อืม
มานี่
อืม
แป๊บนึง
อืม
เหยื่อ รายแรกของเรา ไม่ลุกอีกไม่ลุกอีก ตื่นมายอมใจ พี่มีกำลังกินพาสต้าอยู่
Che?
นี่ขอชิมก่อน
Mm?
เสร็จแล้ว เดี๋ยวให้
Che?
ไม่บอก
Mm. Che?
กินได้นะ
E che?
เดี๋ยวบอกจีจี้เขาดูบอก
Come lo di prima?
ไม่ได้อะ พี่ก็ถามเมื่อกี้เห็ดผึ้งหวาน ไงบ้าง
Il sapore è anche buono, ma a me mi si gabba le noccioline.
<laughs> ทันทีเลยไม่ชอบถั่ว
Però il sapore è buono.
กินได้นะทุกคน แต่ถามว่าจะทำกินอีกไหม ไม่แน่นอนเป็นคนไม่ชอบกินผักจริงๆมันก็เป็นแนวแบบ เพื่อสุขภาพอะ ไม่น่าใส่ผักไอ้นั่นไปเลย ไอ้ขมๆอะผักสลัดป่า ดีนะใส่ไปนิดเดียว เพราะว่ากูไก่ไปอ่าน สูตรมาเนาะ บางสูตรเขาก็ใส่ผักอันนี้ด้วยลิ้นฟ้า กูไก่ชอบกินนะผักลิ้นฟ้า กินกับน้ำพริกอร่อยมาก ต้องขอบคุณคุณผู้ชมท่านนี้นะคะที่แนะนำให้ทำเข้ามาเห็นมาพักใหญ่แล้วล่ะแต่ไม่คิดจะทำ แต่พอดีมีคุณผู้ชมแนะนำมาแล้วแบบเฮ้ยเราอย่าใจแคบเดะเราไม่ชอบกินผักเราก็ต้องลองเผื่อเราจะชอบเมนูนี้ใช่ไหม ก็เลยลองทำ และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่อยากจะมีเมนูแนะนำที่อยากให้กุ้ยลองทำกินนะ แนะนำมากันได้นะ ตอนนี้เหลือพิซซ่าติดไว้ก่อนนะ พิซซ่าที่ทำกินบ่อย แต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปเลยนะ กุ๊กไก่เป็นคนไม่ค่อยทันสมัยนะ ไม่เล่น TikTok ไม่เล่น Facebook ไม่เล่นโซเชียล ไม่เล่น IG มีหมดนะ Facebook เนี่ยมีเอาไว้เป็นช่องทางติดต่อสำรองสำหรับครอบครัวIG มีแต่ไม่เคยลงรูปภาพอะไรเลย ลงครั้งเดียวตอนเปิดมั้งหรือ2ครั้ง TikTok ไม่เล่นแม้แต่ครั้งเดียวไม่ชอบ เป็นคนไม่เล่นโซเชียลนะคะ ก็เลยจะตกยุคตกสมัยหน่อย <laughs> แต่ดู YouTube นะ แต่ก็ไม่ตกยุคตกสมัยนะ เพราะ YouTube อ่ะ เขาก็เอา มาจาก TikTok เนาะเวลาเขาทำอะไรของกินอย่างเงี้ย กูไก่ก็รู้มาจากใน YouTube เนี่ยแหละ เจอเห็ดผึ้ง เจอผักกาด เจอผักล่ากระต่าย อร่อยจริงเลย เดี๋ยวรอความคิดเห็นน้ำหวานอีกคนนึงนะ
สวัสดีค่ะทุกคน
มาแล้วนักชิมคนต่อมา ลองชิมดู แนะนำให้ตักชิ้นเห็ดแล้วก็ก้านผักดีที่สุด
พอไหม เดี๋ยวนะ
โอเค
อืม
นั่นแหละ เอาก้านผักอย่าไปตักใบผักสิ
อ่า
เดี๋ยวเผื่อมันเจอไอ้ขมๆแล้วลูกจะ ร้องจากเพราะน้ำหวานไม่ค่อยกินผักขม
เพิ่มเผ็ดไปเพิ่มเผ็ด
ลองชิมดู กินอะไรนี่มันต้องดมทุกรอบ <laughs> มีปลาร้า มีขิง มีงาคั่วถั่วป่น ที่เห็นแม่ทำตะกี้ใช่ไหม แปลกไหมรสชาติ แปลกเนาะ แปลกจนต้องลองทำอ่ะ ชอบไหม เอาตรงๆเลย
ก็อร่อยดี
แต่
แปลก
ไปแม่ทำให้กินอีกไหม
ไม่รู้สิก็ทำได้ทำได้ถ้าทำก็กิน
แล้วถ้าแม่ไม่ทำล่ะ
ก็ไม่มีให้กินไง
เอาอย่าเมค อย่าเฟก
ไม่เฟก
เอาจากใจคนไม่ชอบกินผัก บ้านเราอ่ะ คนไม่ชอบกินผักก็คือ
ทุกคน
ลูก
ไม่เคยชอบกินผักอ่ะ
คนนั้นนั่งมอง
Io se non c'erano le noccioline l'avrei anche mangiato, perché non è cattivo, eh.
ป้าบอกถ้าไม่มีถั่วจะ อร่อย
Però c'è le noccioline che a me, tu lo sai, non mi ci piace.
สำหรับลูกไม่มีอะไรจะอร่อย ผัก
ก็ไอ้ผักทุกอย่างที่มันขมจะไม่ค่อยชอบ
ที่แม่ใส่ไปน้อยเดียวแม่ไม่น่าใส่เลย เพราะว่าถ้าเป็น สูตรดั้งเดิมของลาวบางทีเขาก็ใส่ผักลิ้นฟ้านะ ไอ้ฝักขมๆอ่ะ
อันนี้คือลองตักผักขึ้นมาหน่อยนะ อืมก็ขมนะแต่ไม่ได้ขมมาก
อืม
รู้สึกว่าถั่วเนี่ยช่วยอยู่
อืม
แต่เวลาเคี้ยวมันมีความมันของถั่วมีความแบบ ความนัวความหวานขึ้นมานิดนึง
เต็ม10ให้เท่าไหร่
ครั้งแรกละกันให้8
โอ้ยเยอะจังโอ้ตายตายวิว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 จากใจคนไม่กินผักตั้ง8เชียวนะ
ก็ใช่ไงมันอร่อยเพราะว่ากินครั้งแรกแค่รู้สึกแปลกเฉยๆเพราะไม่เคยกินรสชาตินี้มาก่อนแต่คือแบบมันอร่อย
เออ เออเดี๋ยว
กินซ้ำได้
เหรอจริงเหรอแม่กินทำไม่ได้นะกินต่อไปเลยนะ
เอา เอา
<laughs> ก็ชอบไงคิดวิธี
แล้วเดี๋ยวคือที่ทำเยอะทั้งหมดนี่ก็คือให้หนูกินคนเดียวเลย
อ่าอยากรู้ไหมแม่ให้คะแนนเท่าไหร่แม่ยังไม่ให้เลยเต็ม 10แม่ให้3
เท่าไหร่ สามเองเหรอ
<laughs> เออ3นี่คือให้เฉพาะรสชาตินะ
เออมันยังไงมันทำไมสิ
ก็มันก็อร่อยดีแต่ไม่ชอบอ่ะไม่ชอบคือไม่มีวันทำกินอีก
อ๋อรสชาติ อ๋อโอเค
แต่ถ้าลูกอยากกิน request มานะจะทำให้กิน
ถ้าอยากกินจะ request ตอนนี้ยังไม่รู้
อืม ฉันจะรอดูว่าอีกกี่สิบปี <laughs> ป๊าป๊า
Sette, dai.
โห ป๊าให้ตั้ง7นะ
A me ti ho detto mi piace, se non c'era l'arachidi, io non c'ho. No, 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 metti sei, vai.
เซ
Sei e mezzo, dai, giù, sei e mezzo. E a me tu lo sai.
ให้6.5
A me non mi piace nessun piatto come. L'arachidi mi piace mangiarli così, senza niente, e basta.
โอเค
E a me non mi piace l'arachidi così.
แค่ถามเท่าไหร่บ่นต่อยาวเลย
Perché se no come sapore sarebbe anche buono.
อ่ะงั้นเมนูนี้เดี๋ยวไว้ทำให้ลูกกินอีกขอมาจะรอดูได้กี่ปีขอ
มันชื่อว่าอะไรนะผัด
เออซุปผักลาว
ซุปอ๋อซุปผักที่ไม่ค่อยมีน้ำ
เออเขาเป็นอย่างนี้เลย
โอเคซุปผักลาว
ต้นฉบับเขาจะแห้งๆนี้ถ้ามีน้ำเขาบอกมันจะเป็นซุกี้ผักไป
อืม อ๋อ
สำหรับลูกใช้ได้ใช่ไหม
ถ้าหมูใช้ได้นะไม่โกหก